น้องฟาร์มกินไอติมครับ
ย่อย
อร่อยกินกินไม่เลิกเลย โอ้โห ดูปากสิว้ายไม่ยอมปล่อยเลย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
นี่ไอติมครั้งแรกของน้องฟาร์มเลยนะเนี่ย
ดูปากสิ
พอแล้วมั้ง พอแล้วนะ
ยังไม่พอ
พอแล้ว
เปื้อนเต็มปากอ่ะ
พอแล้ว
เป็นคริสต์มาสเลย
พอแล้ว
เด็กแย่งไอติมกินแล้วครับ
อร่อย
ไหนให้คำหนึ่งดิ โอ้โห อร่อยจังเลยดูจุ๊บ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 
พอแล้ว